ผม
ป๊าดได้หยังมานี่
มื้อนี้ไปจัดมา
พี่น้อง
เที่ยแรกก็ย้านบ่ได้อยู่พี่น้องปลาไหล
เออ
สองตัวผู้ใดท่านได้เบิ่งคลิปฟ้าวไปเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง
โอ้
ขามอ่อนเด้อพี่น้องใบขามอ่อน เบิ่งโตเพิ่นแตกออกเห็นบ่ เอ้พี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
ป๊าดได้หยังมานี่
สวัสดีตอนแรงๆพี่น้องนี่ มื้อนี้ไปจัดมา
พี่น้อง
เที่ยแรกก็ย้านบ่ได้อยู่พี่น้องปลาไหล
เออ
สองตัวผู้ใดท่านได้เบิ่งคลิปฟ้าวไปเบิ่งเด้อพี่น้อง
อันนี้ปลาไหล
ไอ้ใส่เบ็ด
ย้อนหู
ย้อนหูพี่น้องย้อนหู
ได้สองตัวพี่น้อง
ยามได้รอบละตัว แต่ ตัวใหญ่ตัวสูสีกันว่าพี่น้อง
จับจับใส่กันสองตัวกันนะมือเดียว พี่น้อง เอ้ยปลาไหลใหญ่ค่ะ วันนี้สิต้มเป็ดจ้า
ต้มเป็ดแหละพี่น้องแต่ว่า
ใส่ใบยอดขามอ่อน
อีตัวนี้เพิ่นกินข้าวฮอดพี่ผมเลยแล่ออก
จ้ะเอาเอาเบ็ดออก
แต่ว่าอีตัวนี้ ถ้าไปซ่านิดนึงเนี่ยหลุดเลย
โอ
เพิ่นออกมาอ้ยู่หม้องนี้ละ
เด้
เพิ่นดันหู้ขึ้นมาเทิงๆเลยเด้
เออ
ออกมาอยู่นี่เบ็ดนะนิดเดียวพี่น้อง เอาตอนนี้ผมสิเอาไอ้นี่ไปใส่ก่อน
โอ้ เกือบเสียดายตอนนี้
เฮาสิต้มเป็ดก็สิมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกแห้งกระเทียมทุบสำหรับผมนะต้มใบมะขามพี่น้องมื้อนี้นี่ เอาส้มส้มมะขามพี่น้อง
ใบขามก็งามค่ะ
มื้อนี้เฮาใส่ส้มมะขาม
ผู้ใดบ่มาเสียใจเด้อมื้อนี้
นี่พ่อใหญ่สุขติดธุระกำลังม่วนอยู่หน้าร้าน เพิ่น <laughs> เพิ่นไหล เพิ่นมีช่วงนี้มันมีกฐินหลายพี่น้องเพิ่นไป
แม่น ใกล้แล้วละสิ้นเดือนนี้ก็เบิดแล้ว
เพิ่นไปม่วนกฐินนำเขาเจ้าอยู่ไปม่วนกฐิน
วันที่ยี่สิบเจ็ดก็เบิดแล้วล่ะจ้ะ
อาจสิแวะเข้ามาอยู่ดอกอาจสิได้มากินข้าวอยู่ดอกเดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องก็พอดีล่ะเฮ็ดแล้วถ้าบ่มาจั่งใดเราก็สิได้กินก่อนแต่ว่าก็สิได้จ่งไว้ให้เพิ่นนำอยู่ดอก เนาะกระเทียม เราใส่ไปหมดเลยยกเว้นเอาไว้แต่ปลาไหลกับผักกะเพรานี่ ไว้แต่โรยหน้าเพิ่น เราสิปล่อยให้น้ำเพิ่น ตีเครื่องเทศออกมาเต็มที่ก่อนเด้อพี่น้องจั่งสิเอาปลามาใส่ปลาไหล
ค่ะ อืมโอ้ ปาดเดือดคัก
เอาปลามาลงแล้วเด้อพี่น้อง
เอาฝามาปิดนำเด้อ
เอ้ยชั่วแล้วแม่
แม่นบ่ล่ะ
นี่
อืม
เราสิปล่อยเพิ่นไว้ประมาณจักสิบนาทีพู้นล่ะพี่น้องเพราะว่าปลาซุมนี้มันสิเนื้อแน่นเด้อพี่น้อง
เห็นบ่กำลังผุขึ้นแล้ว
อืมปลาทางนี้สิเป็นเนื้อแน่นคักยามผุออกนี่โอ้บักใหญ่เด้อ
เป็นใดหม้อ
นี่พี่น้อง
โอ้ เป็นใด
ขามอ่อนเด้อพี่น้องใบขามอ่อน
ยอดบักขามอ่อน
เบิ่งโตเพิ่นแตกออกเห็นบ่ โตห้างมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลย อ่ะเดี๋ยวปรุงก่อนพี่น้องจั่งสิชิมพริกแก๊กแก๊กหนักๆเลยพี่น้อง
เอาเบิดเลย <laughs> ปั่นขวดใส่ <laughs>
ครับเดี๋ยวว่าสิไปใส่บั้งลันอยู่ดอกพี่น้องเดี๋ยวนี้ผมเบิ่งสถานการณ์น้ำก่อนนิดหนึ่งผมบ่ย้านหยังดอกถ้าน้ำลงก็ยังบ่ปานใดดอกแต่ผมย้านน้ำมันขึ้นแหม
ขึ้นก็บ่ขึ้นแรงดอกยาม
ไม่ว่าแต่ท่วมดังมันตายอะว่ามันตายแล้วมันมันถูกน้ำเน่าจั่งซั้นน่ะน้ำหญ้าน้ำข้าวอะเพิ่นสิออกกลิ่นไปเลยพี่น้องตายคราวเดียวคือคือจั่งตายเป็นมื้อสองมื้อเลย
แป้งพ่อใหญ่เฮ็ดตำอยากตำบักถั่วติ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจั่งตำค่ะพี่น้อง
โอ้ส้มบักขามนี่คักเนาะ
จ้ะเออเออเออ
ครับ
พี่น้องมาเด้อพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
ย้านพี่น้องบ่เห็นโตมัน
<laughs> แม่นพู้นน่ะพี่น้อง พอละ
โอเคพี่น้อง
เออเนาะ โอ้ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันจ้านี่ ต้มเป็ดปลาไหลจ้ะ อันนี้ตำบักถั่ว อันนี้แจ่ว แจ่วตาแดงจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับมื้อนี้ มากินข้าวกินน้ำกันเด้อครับพี่น้อง ผู้ทุกคน ลูกเต้าเฮาก็ได้ผู้อยู่กวางอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไสก็มา ไอ้แหน่ก็มาเด้อลูกเอ้ยกินข้าวกินน้ำกัน ไอ้พ่อเฮาเป็นไดน้อ
เข้าโรงบาล เออ ลืมเว้าให้ฟัง
ออกออกไปออกไป
เข้า เข้าห้อง ไอ ซี ยู
ไม่ <laughs> ปาด
โทรมายามคืนมื้อนั้น
อ๋อ อันนั้นเป็นเรื่องปกติเพิ่นแล้วมั้ง
เออ เป็น เป็นหนักอยู่พะนะงวดนี้
กูขาดกัน
<chuckles> ผูกขาดกับโรงบาล
เอามาครับมื้อนี้พอสุกบ่ได้มาเด้อกับแม่มุ้ยครับมื้อนี้มื้อนี้เป็นสแมะ
งาน งานหลาย
สแมะน้ำยาอยู่ครับมื้อนี้บ่เป็นหยังหรอกวันหยุดเพิ่น
มื้อนี้งานหลาย งานกฐินหลายหม้องพี่น้อง
ต้มปลาไหลทั้ง ตำบักทั่วล่ะพี่น้องคิดว่าตำบักทั่วมันก็น่าว่าหน้าหนาวนี่เขา ทั้งกินทั้งหนาวสิแซ่บทั้งใดบุ
แซ่บ อืม
แซ่บบ่ดอก
อ๋อ นี่ตัวใหญ่
อืม
อืม
งามงามปลาไหล
ปลาไหลตัวบักใหญ่พ่อใหญ่
ปลาไหลก็ตัวใหญ่เด้อ
เนื้อแน่นดีครับ
อืม ไก่ก็ตัวใหญ่กว่าปลาไหลวันนี้ตัวเขาดีวันนี้
<laughs>
เสียดาย เสียดายพ่อใหญ่สุกบ่ได้มากินนำเนาะปลาไหลแหม
แม่น
อืม
เพิ่นมักกินคือหยัง
ซดน้ำแล้วสดดี อืม จุ๊บแจลืมใส่สมุนไพร มัน
โอ๊ย ปล่อยมันก่อนแม่ มันสิตายหมดแล้ว
<laughs> สมุนไพรสิตายเบิดแล้วบ่รดน้ำจักเที่ย
หมด หมดอายุแล้ว
อืม
อืมเดี๋ยว
อืม ตอนนี้แซ่บ
ปลาไหลบ่รู้ลามเลยเด้อครับมื้อนี้ปีนี้บังเสียบ่ได้ใส่ช่วงน้ำท่วมน้ำขึ้น
มันก็สิเบิดนำแต่ปีกายเราคักเนาะ ปีตอนนั้นเนาะ
ปีนี้มันขึ้นบ่เต็มที่แหมแม่
อือ
มันบ่เบิดดอกคนหาคัก
พ่อใหญ่ แต่ปลาหนองถมก็ยังบ่มีคือเก่า
มันก็บางไปนำคือกันนั่นล่ะอันนี้ก็ได้ บางตรงก็มีอยู่ตำรวจยามมัน ก็มีพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก
ว่า ว่าเซียนปลาไหลที่เพิ่นไปใส่ก่อนผมอะ เพิ่นก็ได้บ่เกินสองโล อย่างเก่งหมดมื้อ
อืม
อืมพากันนั่งเฝ้าอยู่หั่นล่ะ
ปีกายวันส่ำนี้ที่เราไป อั่น ไหลโนะ มันมาหาใส่เบ็ดปลาไหลนำฝั่งห้อง
แม่น บ่
เกี่ยวข้าวแล้ว
จักหน่อยนี่ล่ะ
อืม
เราก็ได้ อั่น บักลันหลายอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม บัดนี้เพิ่นมาหาใส่ปลาไหล เพิ่นได้ตัวใหญ่ก่อนอยู่ อั่น นี่เดะพี่น้อง เพิ่นได้ตัวใหญ่ก่อนเราใส่บั้งลัน เพราะว่าเพิ่นเลือกได้แหม รูบ่ได้ รูบ่ใหญ่เพิ่นบ่ใส่นะ
โอ้ยห้องเด็กตัวใหญ่คักดอก
<chuckles> รูใด รูใดบ่ใหญ่เพิ่นบ่ใส่แหม เพิ่นหาใส่แต่รูใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่
อืม มากก็ เป็นตัว ถ้าใส่เนาะ เพิ่นก็สิเอารูแบบพอ กวดขี้ตมได้นะ
อืม
ถ้ารูน้อยหลายก็บ่ใส่เดะ ถ้าแม่นมันกินมันก็เอายากแหมแม่ มันดินแข็งอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะหม้องใส่
สาเฮากันเป็นสาดินเหนียวนี่โอ้มาปล่อยนี่แพ้ขนาดนี้
คืออยู่
อยู่นี่ผมปล่อยประมาณสิบกว่าตัวแล้ว
มันบ่อยู่ มันอยู่ มันหม้นเฮ็ดรูบ่ได้
ไปหมด <laughs> บ่มีหม้องหม้อย
อืมมันเฮ็ดรูบ่ได้
มันต้อง มันต้องซื้อดินเหนียวมาจากรถหนึ่ง เท่ลงมัน
<chuckles>
เฮ้ย
คือเก่าล่ะบัดนี้
ดินเหนียวมันหมุนดิ
อันนี้มันเป็นดินทรายเนาะ มันปรับยาก
มันเฮ็ดรูบ่ได้ ตั้งแต่ปู คิดเบิ่งแต่ปู <chuckles> มีขากะด้อกะเดี้ยยัง
ปูก็หนี
อืม ปูอันนี้ได้ดิ ดินทรายน่ะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่เฮ็ดเนาะ
แต่กี้รูปูเต็มเด้อแถวนี้ ฝนตกใส่เทื่อเดียวไปหมด
เพราะเจ้าว่าทาง ทางบ้านเพิ่นมันอึดปูจน มันขุดได้ง่าย อืมทางบ้านนั่น ลูกหลานนี่ว่าเพิ่นเพิ่นยังเว้าอยู่ ปูก็อึดอึดเพิ่นยังว่าอยู่ บ้านเฮามันบ่อึดแต่ว่ามันขุดบ่ได้ ถ้ามันขุดได้คือกันจิ มันหมดแล้วคือกันล่ะ เพราะว่าดินดินทรายมันขุดง่าย
ส่ำ ส่ำสิเอามากินได้อยู่พี่น้อง เออ ให้หาขายก็ได้อยู่ดอก แต่ว่ามันก็ไปไต่ยามคืนเขาเจ้าไต่หลาย
ใส่เอาแล้ว
ให้เฮ็ดนาปรังก่อน สูบน้ำเฮ็ดนาปรังปั่น
ก็ถือว่าบ่อึดดอกพี่น้องปูอะ แต่ว่า
มันบ่มันคือจังปูทางโคกดิมันถูกน้ำดู
น่ะ
เนี่ยเลาะสิมันนี่สูบน้ำไปใส่มันเซามันอีกดิบัดเนี่ย ปูนี่มันสำคัญแท้ๆด้วยกันปูทางโคกมันบ่ได้เฮ็ดนาปังบ่ล่ะ
ข้ามฝั่งไปนี่เป็นโคกเลย
อืม
อืม
ยกมาทางนี้เป็นนาทาม
มันขนาดเดียวนึง
ว่า
ผู้โลละโลละแพงนี่ก็จะขายกัน
บัดทีนี้นาโคกบัดแพงนาบัดนี้ไปก่นซี้ซั้วบ่ได้
เพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นย้านงัวเพิ่นบ่มีหญ้ากิน
ย้านงัวขาหัก
อือฮึ ตกขุมปู
อืม
ขี่ที่ซื้อหรอกแกสบายเถอะ
<laughs> บ่ได้ขี้ถี่เพิ่นว่าเพิ่น เราไปก่นแล้วเราบ่ถมบัดนี้หญ้ามันบ่เกิด เพิ่นบ่มีหญ้าให้งัวกิน
อืม
เว้าซื่อคันแม่นผมมีนา ผมสิเอาอีปูไปปล่อยถิ้มไว้ ยามเกี่ยวข้าวแล้ว ผมสิประกาศโลดผู้ใดอยากก่นไป
ขี่ที่ซื้อหรอก
ส่ำพรวนดินให้เรานำแหม
เห็นว่าเขาเจ้าบ่น้ำจับล้อมไปเหมือนเขาไปก็บ่ได้
ส่ำพรวนดินให้แหม
ล้อมนาไว้ว่าติ
อืมทางเขานี่บ่มีผู้ใดล้อมนี่ล่ะเออมีผู้หนึ่งมาจากทางเดียวกันหมดละ
เนาะ เอานะ
อืม
อือ
มีผู้หนึ่งมีผู้หนึ่งแต่ว่าบ่มีผู้สองดอกมันไปไต่หนูยามขึ้นไปก็บ่ได้ก่อก่อคนแต่ว่าเขาเจ้าล้อมมันเรื่อยๆถูกทวงเรื่อยๆ
เขาเจ้าปล่อยงัวนาไผนามันน่ะพ่อใหญ่ บ่ให้งัวไปนากัน
ที่แล้วเลยบ่ดี
เขาเจ้าเลี้ยงงัวหลาย
เลี้ยงหลายตัวดีไปปล่อยไปน้ำมันผู้นี้มันมวนตึบๆนั่นตัว
อืม
แม่น ได้กิน ได้ปุ๋ยงัว
อืม
ได้ฝุ่น เก่งอะ เขา เขาเรียนเกษตรมา นาเขาอยู่ร้อยเอ็ดนี่ เขาว่าเกี่ยวข้าวแล้ว แกลงทุนเลย แกเอา อั่น เกลือที่งัวกินน่ะ
อืม
ใส่น้ำไปรดทุ่งนาแกให้หมดคุ
อืม
ไร่ แล้วบัดนี้แกปล่อยงัวแบบไทบ้าน ปล่อยเข้าไปเลย
เออ
แกบอกเลย แบบแกอยากให้งัวมันไปขี้ไปคุ้ยดินเล่นน่ะนะ
ยำลงไปโลดผู้ใดสิว่าจันกันว่าโลดหน้าผมบ่ว่าจันตั้งเที่ยเด้อพี่น้องผู้ใดมีงัวไปลามใส่โลดแต่ว่าเฮาบ่ได้เอากล้วยไถมา
แม่น
มันสิจันปานใดแล้วบางคนก็ว่าบ่อยไปลามว่าหน้าจันหน้าหยังไปซั่นติโอ้ย
แต่กี้วัวควายก็เลี้ยงนำทุ่งนาเบิดเลยล่ะเนาะพ่อ
อืม บ่จันเด้อน้ำหนักบ่หลายหรอก บ่พอเจ็ดแปดตันเด้อตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
แซ่บบ่พ่อใหญ่
เสียตัวเดียว เดี๋ยวคืนจังได๋เดี๋ยวคืนบ่มี <laughs> เดี๋ยวคืนบ่มีหนาม
เสียขึ้นเสียขึ้นพลอยบ่มีหนามดอก
โอ้ โตลมหนาว
พ่อใหญ่บัด หนาวคักแล้ว บ่ดีเว้ยหน้าหนาวนี่เนาะ
อืม
<laughs>
อืม เป็นไปสุดปีสุเดือนมันล่ะ
อืมอยากให้มันอากาศแบบนี้หมดปี
ไปยากมายาก
อ๋อครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
ออกบ้านก็ออกยาก
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเด้อครับบัดนี้ อาบน้ำแล้วล่ะ
<laughs>
อืมคันว่าคันว่านั้นอาบบ่อาบเด้ <laughs>
ขนาดขนาดไม่เคียงทำน้ำอุ่นเด้อพี่น้อง <laughs>
อ้าวครับ ก็กินน้ำแล้วก็สิเวลาไปนอนตัวหนาวปานนี้นะครับ <laughs> นี่ก็สิขอลาพี่ลาน้องก่อนเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ